ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้เกี่ยวข้าวโพดครับที่ เดี๋ยวเจอกันที่วัดหาดมูลกระบือนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งแล้วนะ เพิ่งจะออก นะครับเดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวเราข้ามสะพานวัดดานนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเข้าวัดหาด เพราะว่าไปข้ามสะพานวัดหาดนั้นมันเลี้ยวยากนะครับ มาแล้ววัดแถวบ้านผมนะครับวัดหาดมูลกระบือ เป็นวัดแถวอยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวโพดชายท่านะครับ อ่าชายท่า นี่เราเข้ามาเลย แถวแถว อ่าทุ่นปล่อยเรือที่ว่าเขาแข่งเรือกันนะเนาะวัดหาดมูลกระบือ มีข้าวโพดอยู่หลายแปลงอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเป็นข้าวโพด ยังไงล่ะมันเป็นข้าวโพดแบบว่าที่เขาใช้รถเกี่ยวหรือเขาใช้คนเกี่ยวอันนี้ผมไม่แน่ใจ เนี่ยแบบเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่คนเกี่ยวดิหมายถึงว่าข้าวโพดหักกินฝักแบบว่าเอาข้าวโพดต้มหรือว่าเป็นข้าวโพดรถเกี่ยวผมไม่แน่ใจเขามันก็ ก็น่าน่าจะเป็นข้าวโพดรถเกี่ยวนะแถวนี้น่าจะเกี่ยวง่ายนะครับเนี่ยไม่มีเถาไม่มีอะไร วัดหาด ริมหาด นั่งชิวริมหาดทราย น่าจะเป็นข้าวโพดแปลงนี้นะครับ วันนี้อาจจะเจอข้าวโพดไม่ดีเท่าไหร่นะ ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะยังไง แต่ในนี้ก็ยังในโซนหลังวัดหาดนี่เยอะนะครับข้าวโพดยังมีอีกเป็นหลายๆสิบไร่เลยนะ ตรงนี้ก็ข้าวโพดทั้งนั้นเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นข้าวโพดที่ว่ารถเกี่ยวหรือว่าเป็นข้าวโพดที่ว่าหักฝักไปต้มขายนะ ว่าแถวนี้เมื่อก่อนไม่รู้ว่าเขาใช้รถเกี่ยวหรือเปล่า ผมก็เพิ่งมาเคยเกี่ยว ผมว่าอยู่แถวนี้แหละ รถไอ้แต่เราเพิ่งจะเคยมาเกี่ยวนะ เพราะเราเพิ่งจะมี หน้าแล้งเขาได้ทำหรือเปล่า อันนี้เป็นข้าวโพดหน้าฝนโพดมีงานเกี่ยวกันทุกวันนะนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเกี่ยวแปลงนี้ ข้าวโพดพันธุ์อะไรไม่รู้นะ ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะครับ ชุดดีคือชุดนี้นะครับเนี่ย ชุดที่ว่าเขาหยอดที่หลังชุดเนี้ยหยอดจังแล้ง ชุดเนี้ยหยอดที่หลัง แถวนี้นี่เยอะมากนะครับ เกือบถ้ารวมๆแล้วก็เป็นร้อยไร่เลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันเขาอาจจะมีรถมามันน่าจะมีรถมาเกี่ยวนะครับ เพราะว่าปีก่อนๆเขาเคยมีรถมาเกี่ยวอยู่ เพราะว่าเมื่อก่อนผมไม่ได้มีรถเกี่ยวข้าวโพดนะครับก็เดี๋ยวเราลงเกี่ยวแปลงนี้กันประมาณสองไร่ เมื่อกี้ที่เดินมานี่ไปเกี่ยว ไอ้ตรงที่ลงประมาณสิบ สิบไร่ แต่ว่ามันไม่ดีนะครับข้าวโพดมันไม่ดี อันนี้ก็ อยู่มองไปเนี่ยคือเป็นแม่น้ำน่านนะครับ น้ำขึ้นมาเยอะมาก ไอ้ตรงที่เป็นหลังคาอันนั้นอะฝั่งโน้นแล้ว ตรงนั้นคือประตูน้ำแม่น้ำพิจิตรเก่านะอันนั้นคือฝั่งขโน้นละตรงตรงตรงเบาเบาเบาหัวทิ่มเบาหัวทิ่มด้วยลูกพี่ ไป ไปโชะเริ่มมันชอบปีนนะไปนี่พี่ก้องขึ้นเกี่ยวบ้างนะครับข้าวโพดไม่ค่อยดีนะ มันดีอยู่ท้ายๆไร่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน เดี๋ยวรอเขาเปิดหัวก่อน ก็ดีกว่าไม่มีถ่ายให้ดูเนาะ บางคนเขาก็ชอบดูนะครับรถเกี่ยวข้าวโพดแต่รถเกี่ยวข้าวจอดแล้วนะครับตอนนี้ จอด ประมาณ จอดโอ้มันจอดไม่กี่วันอะรถเกี่ยวแถวบ้านผมอะ จอดแป๊บๆไม่ทันซ่อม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 แล้วก็เกี่ยวต่อ ปลายตุลาก็เกี่ยวอีกแก บางคนช่วงนี้ข้าวทำไม่พร้อมกันนี่ผมเห็นตาม TikTok ตามอะไรนี่เกี่ยวกันทั้งปีนะ บาสฝักใหญ่ป่ะดูดิ ไม่เท่าไหร่วะเนาะ พอได้นะ ท้ายไร่เห็นมันต้นโตสูงๆน่าจะฝักใหญ่กว่านี้ โอ้สียังขุ่นอยู่เลย แต่เม็ดเลี้ยงสวย พอได้ เอาเหอะมันจังแล้งหยอดจังแล้ง นี่เป็น step การเกี่ยวของพี่ก้องนะครับพี่ก้องจะเปิดหัวข้างเดียว แล้วเขาจะแทงเกี่ยวเอาผมก็ไม่อันนี้เป็น step เขานะ แล้วแต่คนนะครับ เฮ้ยสั่นหน่อย ตรงกลางมันโดนกระทบแรงนะครับ มีรุ่นหลังอะดีเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู โอ้ยร้อน เดินมาจากแต่นู่น เดินนำหน้ารถเกี่ยว เป็นข้าวโพดแปลงเล็กนะครับ สองไร่เอาอะไรมาก เดี๋ยวไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอที่ว่ามันดีๆเปล่า ถ้าเจอเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับ วันนี้ก็ ดูอย่างนี้ก่อน ว่าถ้าทำจังแล้งผลจะออกมาเป็นยังไงยังไงนะครับ เวลาเราจะหยอดจะอะไรเนี่ยเราก็ต้อง ดูด้วยนะครับว่า ช่วงฝนแล้งช่วงอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าหยอดมาแล้วจังฝนแล้งก็จะประมาณนี้เลยนะ จะทำให้ข้าวโพดแคะนะครับและถ้าเป็นดินทรายอ่ะ แห้งแล้วมันจะแห้งเลยนะครับและดินจะร้อนข้าวโพดจะไม่ค่อยขึ้นถ้าว่าถ้าว่าไม่มีน้ำนะแต่ถ้าเป็นดินนา ฝนตกสองวัน หายไปเจ็ดวันเนี่ย ดินนาก็จะยังอยู่เปียกๆเอ่อชื้นๆอยู่ได้นิดหน่อยนะครับ ดินนาจะจะจะอยู่ได้นะครับแต่ถ้าเป็น ดินทราย ก็จะแห้งแล้วแห้งเลยนะครับ ไร่ละหกร้อยนะครับ ค่าเกี่ยว นี่ประมาณสองไร่ ก็อยู่ พันกว่าบาท พันสองร้อย ข้าวโพดไม่ดีลดอีกหนึ่งร้อยบาท สองไร่ลดหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าไร่ละตันไม่ลดนะครับเพราะว่าน้ำมันแพง อันนี้พูดกันแบบตรงๆเลยนะถ้าอย่างไร่ละตันเนี้ยผมก็ไม่ลดราคาให้ครับ <laughs> ก็น้ำมันแพงเนาะช่วงนี้ก็ต้องเห็นใจกันทุก ทุกทุกส่วนนะครับ เหล็กก็แพงอะไรก็แพง roller อะไรก็ขึ้นหมดนะครับเพราะว่า รถเกี่ยวข้าวโพดผมต้องใช้ roller อย่างดีนะ ก็บางทีผมเจอดินไม่เรียบนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นวัดหาดมูลกระบือนะครับ หลังวัดหาดมูลกระบือ ก็มีข้าวโพดอยู่ สัก เกือบเกือบ ร้อยไร่ได้ไหมเนี่ยแถวแถวเนี้ย เยอะอยู่นะ ไม่ถึงครับประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบไร่ แต่เขาเขาน่าจะมีรถมาเกี่ยวนะครับแถวนี้เพราะว่า ปีที่แล้วเขาก็มีรถมาเกี่ยว ว่าช่วงนาปีผมจะถอดหัวเกี่ยวข้าวโพดไปเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ อย่าง รถก็ต้องส่งอะไรใช่ไหม อย่างผม ดาวแทมโก้มาก็ต้องส่งรถ แล้วถ้าเกิด ผมมามัวเก็บน้อยๆอย่างเงี้ยคือว่าข้าวโพดมันรอได้ไงข้าวโพดมันสามารถรอข้าวรอข้าวได้ อย่างผมมามัวเก็บน้อยๆอ่า รวมๆแล้วร้อยไร่อย่างเงี้ยแล้วผมไปเกี่ยวนาปีอะ ไร่ละห้าหกร้อยเหมือนกันอะ แต่ผมได้ประมาณ คันละ ห้าร้อยไร่อะไรสมมตินะสมมติคันละห้าร้อยไร่ ผมก็ได้เยอะกว่า มันก็ต้องเห็นใจกันนะเนาะ จะให้ผมมามัวรอเกี่ยวข้าวโพดก็ ก็ยังไงยังไงอยู่เพราะว่ารถเราก็ต้องส่ง งาน เอาได้ก็เอานะเพราะว่างานหลักของเราคือเกี่ยวข้าวนะครับ ข้าวโพดแปลงหน่อยเดียวนะครับแต่ว่าฟังผมโม้ซะส่วนใหญ่ ลองมั่วแล้วเนี่ย ลองมั่วลองมั่ว ต้นขาดเข้าด้วยนะครับ ถอยออกออก เสร็จแล้วนะครับตอนนี้สองไร่ เดี๋ยวถ้าไปเกี่ยวต่อถ้าข้าวโพดดีๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูไว้ว่าถ้า หยอดแล้ว จังแรงแล้วยิ่งไม่ใส่ใจไม่ดูแลก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่เจ้านี้เขาก็ น่าจะดูแลปกตินี่แหละแต่แค่ว่า มันจังแรงตอนที่เขาหยอดนะครับมันเลยไม่ค่อยขึ้น ไป โอเคครับ จะประมาณนี้เนาะ เห็นไหม เดี๋ยวก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณไลค์การ เข้ามาดูด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมีรถเกี่ยวข้าวโพดให้ดู เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ